ไม่ทิปแมรี่เจนว่ะ โอ้โห
อายุเกะ
กูพักกันได้ไหมอะ
พักเลยพี่ไปออกออก
เล่นกับมันหน่อย เปลี่ยนตัวไปเล่นกับมันดีกว่า
โอ้ตาสุดท้ายเจอยูกิเชื่อเลย
ไอ้เหี้ ยคนไม่เล่นเล่นแต่ผี ไอ้เลว ไอ้ผีเลว เดี๋ยวต่อให้เล่นมือเดียวเลยดูมันมาพิมพ์ในช่องพี่
โอ้โหเกินเกิน
เย้
แย่ว่ะ บ้านเล็ก
ไม่ไปเปิดไหนทั้งสิ้น <laughs> เดินเล่นกัน นี่พาแม่งดูท่าหนักมาก
พี่อ๋องยืนนิ่ง
ก็ตามนั้น
โอเค แมรี่เจนพิมพ์อะไรวะ
เฮ้ย โดนตีมาเหรอ
ใคร
เอ้ยมันเฝ้ามันเฝ้ากล่องมันเฝ้ากล่อง ไอ้บีตัวนี้มันเฝ้ากล่อง
เรากอง ไม่เอา ไม่ให้จุด ไม่ให้แกะกล่องเลย
เอ้ยเราเฝ้ากล่องแล้วเราเฝ้ากล่องแล้ว ไอพี่เฝ้ากล่อง มึงเฟดอะไรแล้วมึงไปดิ
เฮ้ยเฮ้ยเกินเกินเกินอันติยัดเกินเกินเกิน ไอ้ ผีบ้า โอ้แย่ว่ะ
ทำไมมันเจอแบบว่าสองตาเลยวะไอ้เหี้ยดวงสมพงษ์ไหมไอ้สัส
เมื่อกี้ไหนเขาบอกว่าปล่อยบ้านเล็กไงพี่เมื่อกี้มายัดบ้านเล็กน่ะ
เฮ้ยแล้วทูบมันไปไหนหมดวะ กูไม่เห็นสักดอกเลย โอ้โหหน้าแดงสองไอ้สัส
อืม ไม่แดงได้ไงอันติสองที
น่ากลัวใช่ไหม
ยูริมันขึ้นไปนัวทำไม
นัวผีเลยละกัน โอ้โหเวนแน่ เฮียอันติมาด้วยสัตว์ควยอะไรไม่ไล่กู เฟดว่ะเฟดว่ะเฟดว่ะ
อะไรเก้าเก้า
เอ้ยไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม <laughs>
ปาแม่งเลยละกันไม่ให้เปิดดีนะ พี่คอนเทนเนอร์มี
คือตอนนี้มันมีมันมีรูปหมดแล้วเว้ยแต่มันตั้งไม่ได้แค่นั้นแหละ
มีทูบ อ๋อ
เออ โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
ไปเลยละกัน
โอ้ยเฮีย ไล่กูแล้ว โอเค
ไม่ชอบเที่ยวเหรอแต่อะไรวะ พี่ชุบได้ใช่ไหม
ชุบไม่ได้ตั้งเครื่องอยู่
อืม
มันไม่ให้ตั้งอ่ะ ให้กูตั้งเถอะไอ้เหี้ยกูขอละ
เนี่ย ไม่ตั้งจริง
แล้วมันเก็บไม่ได้คืออะไร
เดี๋ยวตั้งให้ได้เดี๋ยวจะตั้งให้ได้ว้ามันอติอีกแล้ว อติอีกแล้วพี่ แย่แล้วกระต่ายหลุดแย่แล้ว
ไล่เหรอ
ใช่อยู่คอนเทนเนอร์กลับไปละ
ชุบเพื่อนไป
กลับไปเฝ้าเครื่องละ
ขอชุบหน่อยเฮีย
<laughs> กูหายา
โอ้ โอ้โหโดนอีก
อะไร
ไปแล้วกูอะเจอกัน
เหรอ
โอ๊ย ไม่ได้มองหลัง
กันตายแล้วเนี่ยกระต่ายหลุดไปแล้ว
จะตายแล้วเนี่ย
อะไร
ยามันอยู่นู่นเลยเว้ย
ตรงไหน
รู
ดูไปได้ไปได้อืม
ใช่ ไปดิ
เราไป
ไอ้เหี้ยเฝ้าจังวะ
ไหนอะพี่เห็น
โอ๊ยอันติ ไอ้เชี่ยกูมองไม่เห็นกูจะตายอ้าว
<laughs> ไม่มียามีแต่น้ำ
เหรอ
เออเพื่อนใช้ไปแล้วแบบ
โอ้ยเฮียเอ้ย
โอ้ได้ยาสวดได้ยาใช้แป๊บ
สวย
เพื่อนสวดอยู่บ้านใหญ่
อืมก็ถือว่าดี
ป่าแม่งเลยละกันยูกิยูเกะ
คือ ทีเดียวกูตายอ่ะ <laughs> แม่งมันเล่นเฝ้าเครื่องจนกูปวดหัวเลยอะเฝ้าตั้งแต่แรกอ่ะ
อืม
ถ้ากูมาหลายคนนะมึงโดนกูแน่
เฮ้ย เพื่อนเพื่อนแตก
วายมี ทำไมเป็นฉัน
นี่มันอยู่อยู่นี่พี่อยู่นี่ยูกิอยู่นั่น
พี่กำลังตายจะหลุดแล้วเนี่ย เดินไม่ได้นะ
เออ
นี่พามันทำไมมองไม่เห็นตัววะไอสัตว์
เฮ้ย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 เกินยูกิเกิน
มาแล้วไอสัตว์ ต่อชีวิตไปทีหนึ่ง ไอ้เหี้ยนี่ก็บางแล้วเกิน
ไอ้ตียัดแย่แล้วพี่ อะแตก
แต่ก็เหรอ
พี่ ยูกิมันอติยัด
<laughs> แล้วกูเล่นไงก่อน
แม่งเอ้ย
ไอ้เลว อย่าทำกู โอ้มันไม่เอาดูมันสนใจแต่เครื่องมันสนใจแต่คนตั้งเครื่อง
อืม
ไอ้เหี้ย แม่งโคตรเลวเลย แล้วกูต้องมานั่งชุบ
จะตั้งเครื่องสารเนี่ยสามสี่รอบ
ไอ้เหี้ยแม่ง คือกูได้แล้วเนี่ยชุบเยอะที่สุดในทีมเนี่ย แม่งมาแล้ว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 
มาแล้ว
ซ้ายมือคือมันกลัวมันกลัวเราตั้งเลย
ยัง ไม่ไม่ได้ตั้งก็ได้ฟาร์มแม่งเลยแล้วกัน
เหี้ย
ได้ยาเยี่ยม
เออใช้ไปก่อน
เออ อย่างนี้ดิ
อยากสวดบ้านใหญ่วะสวดได้ป่าวะ
ตรวจปุ๊บเมื่อกี้แตะเครื่องมันก็อยู่ <laughs> บอสก็ตีเลยพี่แตะเครื่องปุ๊บมาเลย
ติดไปเลยก็ได้นะบ้านเล็กอะ
ได้ได้ได้
เฮ้ยเฮีย
พี่ยาอีกหลอดยาอีกหลอดมาใช้มาใช้
อะไรหนุ่มอะไรหนุ่ม อะไรหนุ่ม หนุ่ม หนุ่มมาดิหนุ่มตามเปล่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เพื่อนเพื่อนยายา ยาเพื่อนมาใช้ก่อนพวกมึงอะ
เฮ้ยกูหาของไปเล่นกัน ไม่ไม่มีของให้กูเล่นเลยเหรอ โอ้โหแตกหนึ่งไอ้สัตว์เอ้ย
อืม
เอาไม่มีใครใช้กูใช้นะ
ได้เลยพี่
เฮ้ยพี่จะตั้งเครื่องนี้
เออตั้งเลย เดี๋ยวก็แจะมาแล้ว
แม่งเอ้ย
อืมให้ตั้ง
มึงก็มาเร็วนักนะไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยมึงดมกลิ่นไง ไอ้บอสไอ้ส้นตีน
ไอ้ตรงแถวบ้านใหญ่น้ำสามสี่ขวดหมดแล้วเหรอ
คือเล่นอย่างงี้แม่งมันต้องแบบว่าคือถ้าผีเล่นอย่างงี้แม่งถ้าถ้าไม่มีการสื่อสารคือจบแหละ
แย่แล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เร็วสิเร็วสิเอ้ย
แม่งไม่บอกเลยนะว่ามาทางนี้ เวยเอ้ย เวยเอ้ย โอ้ยตกใจ โอ้กระโดดทีนึง เดี๋ยวกระตากจะหลุด เฮ้ยเหี้ยกูจะตาย
แย่เลย
มียาปะ
ยังยังไม่ได้
ใช้ไปแล้ว
แมคโครมีเออน้ำ
พี่ต้องหายาก่อนนะ
หาอยู่หาอยู่
<laughs> พี่ไม่ไหวแล้ว ฟ้าไปทำท่าตั้งเครื่องให้พี่ก็ได้
ไม่เอาเดี๋ยวโดนแจะ
โอ้ยก็เลือดเต็มมันก็ต้องเล่นปะวะไม่งั้นก็แบบ
ไม่เต็มแล้วห้าเซฟห้าเซฟ
โอ้ ได้แล้วยา
โอเค
เลือดห้าสิบเหมือนกันไอ้เหี้ยเอ้ยนี่พาเนี่ยมันโง่จริงๆ โอ้ยพ่อมึงตายไงไอ้เหี้ยมึงจะเปิดอติตลอดเวลาไม่ได้นะไอ้บอส มาเปิดขี้อะไรมาเนี่ย อ่าอะไรตีได้ติดไม่ได้ไอ้หนุ่ม มันล่าพี่ว่ะมันล่าพี่
เออ สวดอยู่พี่
มันกลับไปแล้วมันเดินกลับไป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 
โอเค ไปก็ได้
เดินไปทางข้างบน นะ
เออเออเห็นแล้ว เอ้ยอย่าดิโอไอผียูเกะ ฟาร์มที่เดิมก็ได้นะ
โอ้ย
บ้านใหญ่ประมาณ
โอ้ยหนุ่ม ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเดี๋ยวหนุ่ม เดี๋ยวครับหนุ่ม <laughs> หนุ่ม <laughs> หนุ่มจะตีพี่มันยากนิดนึงหนุ่ม เฮียเอ้ยกูเล่นยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวแต่จุย <laughs> ขี้โกงเนี่ย
เฝ้าแต่เครื่อง เฝ้าแต่เครื่อง
อืม
เราพวกกูมาสักสามคนแบบว่าตั้งเครื่องได้ report ได้นะ
ฟาร์มอยู่บ้านเล็กพี่
กูโดนทีหนึ่งนี้เอ้ยต้องยอมโดนอ่ะไม่ยอมโดนไม่ได้อ่ะตั้งไม่เสร็จ
เออ
มีของเล่นปะวะ
มีมีเต็มเลยนะบ้านเล็กอะ
โอ้ แต่ยาวะเฮีย
แย่แล้วยูกิก่อนแล้ว
ต้องสวดอ่ะไม่สวดแพ้อ่ะ
พี่ยูกิกลับไปแล้วนะ
ก็ไปไหนอ่ะ
ไปไหนไม่รู้ออกจากบ้านเล็กไปแล้วอะ
โอ้โห
เขาอยู่กับยูริ
มันยากอ่ะยากไปอ่ะ โอ้แล้วยาไม่มีเลย ไปเล่นให้หน่อยดิ
ได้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  พี่เปิดยาไปก่อน
เออพยายามเปิดอยู่เนี่ย มันกล่องมันเปิดหมดแล้วอ่ะ
ไม่แถวบ้านเล็กฟาร์มหมดแล้ว
เออ
เอ้ยบ้านบ้านใหญ่เสร็จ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 
เชี่ยอันติ ติดไปติดไปติดไป
ถ้าแต่ตะปูอยู่ไหน
แล้วพูดอยู่แถวๆนั้นแหละใกล้ๆกัน
อ๋อ
แม่งน่ากลัวชิบหายเลยอันติวิ่งมาเนี่ย สุดๆแหละ ต้องไปติดอีกเครื่องหนึ่งเว้ยคราวเนี้ย แล้วก็ต่อยหน่อยถ้ามีโอกาส
อ๋อ
ไม่น่าได้แล้วกูดูแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปะตไกเออ ติดอีกเครื่องหนึ่งไม่น่าติดได้พี่
ไม่ไม่ไม่มันมันมันมาบ้านเล็กมันมาบ้านเล็กมันมาบ้านเล็ก โอ๊ยโดนไอ้เหี้ย
แม่งเลยกัน อีกทีเดียวแตกแล้วเนี่ย
มันไปไหนแล้ววะ
มานี่แหละนะ น่าจะมานี่แหละพี่ ไม่มา
โอ้ตีอีกแล้ว <laughs> ส่วนไหนส่วนไหน ไม่สวนมันมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
ไม่ได้สวดพี่เปิดกล่อง
<laughs> มันยากเก
สวดไม่เสร็จหรอกิ
น
หายาก็ไม่เจอเดี๋ยวตอนเนี้ย
ได้ยาละ
โอเคพี่
ใช้เลยละกัน
ได้เลย ยาเหมือนกัน
มันไม่ฆ่าฟ้าหรอกเว้ย มันจะฆ่าพี่ไปเออมันไม่ให้พี่ออกไง
ทำไมอะ
ฟ้าต้องฟ้าฟ้าฟ้าต้องสวดสดอ่ะฟ้าต้องไปสวดสดแล้วถ้ามันตีให้มันตีตายไปเลยเว้ย
พี่ สวดอยู่สวดอยู่สวดอยู่ โอเคโอเค
ให้พี่รอด เพราะพี่เป็นน้องนิพาน่ารัก
มาแจ้ทีหนึ่งแล้วก็ไปพี่
เออสวดเลยยืนสวดแม่งเลยยืนสวดแม่งเลย
อ๋อตรงนี้ตีไม่โดนเอาโดโดนละโดนละมาละมาละ
สวดเลยสวดเลยยืนสวดยืนสวดแบบสดๆเลยยืนสวดเลยมันยืนอยู่ตรงนี้มันยืนอยู่ตรงนี้สวดเลยสวดเลยยืนสวดเลยยืนสวดไปเลย
อะไรวะพี
สวด่เลยสวดเลยสวดไปเลยเออสวดตายก็ตายไปดิเดี๋ยวพี่ออกเอง
สวดไม่ได้ มันออกเอง
รอดหนึ่งเท่ากับรอดหมด
อะไรวะ
โอ้โหพ่อมึงตายไงโยนอย่างนั้นอ่ะ
เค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 
เหี้ยสวดเลยสวดเลยสวดเลย มันไม่กล้าตีฟ้าตายหรอกเชื่อพี่ มันไม่อยากให้พี่รอด
ตาย ทีเดียวเนี่ยทีเดียว
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยตายไปเลย
เอาเลยอะไรวะ
เออตายไปเลย
โอ้โหแย่ว่ะพี่
เอาก็จะได้ออกคนหนึ่งออกหนึ่งเท่ากับออกหมด
เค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 
หวังว่าประตูไม่อยู่แถวนี้ได้สัตว์ สวยเลยสวยเลย
ได้ยาแล้วไม่ออกไม่ออก
โอ้ฟ้าเอ้ยมันก็ไม่รอดสักคนเหรอเนาะอย่างนั้นอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ ตรวจได้ก็ได้
ว้าว
อยู่กับพี่ป่ะ
อยู่เมื่อกี้ไปละ <laughs> ให้น้องไปตายให้
โอ้ทำไมมันหนืดจังวะ
สวยเลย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 เชื่อพี่เชื่อพี่เชื่อพี่สวยเลยสวยเลย
กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
ยายอยู่ตรงพี่สองรอดเลยวะ
สองพี่อยู่ตรงพี่สองหลอด
เออ ยายดิยายดิ
ไหลอยู่นี่
โอ้
โอ้ยโอ้ย
เชื่อพี่ฟ้า
เติมยาหน่อย
ไม่ไม่ไม่งั้นแม่งแบบไม่งั้นแม่งจบแบบหมดหมดมันหมดเวลา
อ่ะ โอเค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 ตายให้ตายให้
เออมันไม่มันไม่มีประโยชน์เว้ยยืนสวดไปเลย จบจบ
ตีดิ ไม่ยอมตี
เออไม่เป็นไรก็ยืนสวดไปเลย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 
ตี พี่เขาอันติไปแล้วอ่ะ
เออก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิอันติด้วยใช่ไหม
อยู่ที่ไหนนะ อยู่แถวนี้หรือเปล่า
<laughs> อะไรนมอะไรนมพี่จุกอยู่ตัวเลย แล้วกลับไปแล้วกลับไป <laughs> เองไม่นับเองนะน้อง เราจะ ไฟใกล้เสร็จยัง
ห้าสิบ
เออ โอ้ห้าสิบทันไหมเนี่ย
ไม่ทันหรอกมาแล้วมาแล้ว ตีดิตีตีตีกูตีเออตี
สวดเลยสวดเลยสวดเลยยืนยืนสวดเลยยืนสวดเลย
ไม่
เออยืนสวดไปเลยมันไม่ตีหรอก ถ้าสวดเสร็จเราจะเราจะพอรู้ได้ออกประตูสองคนไง
เออ นาที ไปพี่ออกไป
<laughs>
พี่พิมพ์ว่าอะไร
ยากหนุ่ม <laughs> ว้าวจะได้บอสด้วยเราจะได้บอสฟ้าสุดยอดไปเลย
อะไรนะพี่
<laughs> เราเล่นสองคนอะเราออกได้คนหนึ่งถือว่าเราชนะเลยเว้ย <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเฝ้าเครื่องเฝ้าเครื่องแบบ ถ้ามันไม่ได้ทีมสามเป็นทีมสี่แม่งเล่นโคตรยากไง
อืม
เพราะมันแบบมันตั้งเครื่องไม่ได้มันไม่รู้จะโดนยังไงไงพอโดนแล้วมันก็ต้องหายาหาอะไรเงี้ย report ก่อนไอ้เหี้ยนี่ใช้โปรแกรมโกงไอ้สัส
<laughs>
ใช้โปรแกรมโกง อยากอยากอยาก เหี้ยเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ